ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้นี้เป็นผู้ชายนะฮะผมได้ไปเที่ยวผู้หญิงขายบริการขณะนั้นเนี่ยเขาผู้นี้มีแผลจากการบีบสิวหัวช้าง นะครับ คือพวกไปบีบสิวมาแผลยังไม่หายดีก็ไปเที่ยวผู้หญิงนะฮะซึ่งการมีเพศสัมพันธ์ในครั้งนั้นเนี่ยได้มีน้ำเลือดจากฝ่ายหญิง มาสัมผัสบริเวณแผล โอ้โหไม่รู้ร่วมกันท่าไหนเนี่ย ซึ่งเริ่มมีสะเก็ดก็คือแผลยังไม่แห้งนะฮะหลังจากนั้นพอเขาทราบเนี่ยก็เลยเอาไปล้างน้ำนะฮะฟอกสบู่ถูสบู่
ล้างอือฮึ
เขาถามว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยที่ขายบริการเนี่ยมีเชื้อกามโรคหรือ HIV มีโอกาสติดหรือไม่นะฮะเพราะว่าน้ำเลือดของผู้หญิงคนนั้นมาถูก สิวหัวช้างที่ยังไม่หายดีเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าจะตรวจเนี่ยตรวจได้ที่ไหนค่าตรวจเท่าไหร่และเชื้อ HIV สามารถผ่านเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผลที่แห้งแล้วได้หรือไม่อ๋อสิวนี้กำลังแห้ง
คงยากฮะคงยากที่จะเข้าได้นะจริงๆแล้วมันเข้าทางแผลสด
อืม
นะแต่ผมยังสงสัยว่าสิวหัวช้างอยู่ตรงหน้าใช่ไหมฮะ
อ๋อ
แล้วจะไปสัมผัสเลือดของผู้หญิง
เออ
นั่นน่ะสินะเขาไม่ได้บอกว่า
ตรง
เขาไม่ได้บอกว่าเป็น
แต่
หรือเป็นสิวตรงโน้นแล้วเปล่าตรงบริเวณที่
ที่ร่างกายหรือ <chuckles>
<laughs> บริเวณที่เขาใช้มีเพศสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์เราร่างกายมนุษย์เนี่ยมันมีปฏิกิริยาอันหนึ่ง
ครับ
นะครับที่จะพยายามหยุดให้เลือดหรือสารคัดหลั่งออกมามันจะมีการเขาเรียกคลอดตัวทำแข็งตัว
ค่ะ
เมื่อแข็งตัวมันจะปิดช่องไว้
อือฮึ
นะครับไม่ให้ออกมาอีกนะครับแล้วเมื่ออันนี้แข็งแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเข้าไปจะเข้าได้ลำบาก
จะผ่านอ๋อ
เข้าได้ลำบากคำถามว่ามีโอกาสไหมโอกาสมีแต่น้อยมากๆเลย นะครับน้อยมากๆเลย
อย่างนี้ควรไปตรวจไหมคะอย่างที่เขาถามว่า
ผมคิดว่าถ้าไม่ได้ถ้าเป็นสะเก็ดจริงๆนะฮะแต่เป็นแผล
ค่ะค่ะ แล้วสะเก็ดไม่หลุดนะคะ <chuckles>
นะฮะไม่หลุดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ควรไปตรวจ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าอยากจะตรวจก็ตรวจได้นะแถวโรงพยาบาลไหนก็ตรวจได้
เพื่อความสบายใจ
อือฮึ
ค่าตรวจก็ไม่แพงแต่ควรจะตรวจหลังจากที่ไปสัมพันธ์มาแล้วเกิน6 สัปดาห์ นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าไปตรวจก่อนนั้นก็ไม่เจอถึงรับหรือไม่รับเชื้อก็ไม่เจอนะครับ
ไม่เจออยู่แล้ว
แต่ผมยังคิดว่าถ้าดูอย่างนี้แล้วยากนะยากมาก ที่จะเข้าเพราะผิวหนังเรานะและระบบ การป้องกันตัวของร่างกายเราเนี่ยมันดีมัน perfect
เหรอฮะ
พูดถึง
เชื้อที่มาถูกผิวนี่มันเข้าไปไม่ได้ขณะเดียวกันถ้ามีไอ้คลอตของไอสารเคมีต่างๆที่มาปิดเส้นเลือดไว้เนี่ยมันก็เข้าไปไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์พูดถึงการตรวจนิดหนึ่งว่าอย่างที่อาจารย์ว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลนี่หมายถึงโรงพยาบาลไหนก็ได้
โรงพยาบาลไหนก็ได้
ขณะนี้การตรวจเรื่องเอดส์นี่
ครับตรวจได้หมดฮะตรวจได้หมด
ทำได้มาตรฐานทุกโรงพยาบาล
แล้วถ้าไม่อยากให้เขารู้ชื่อ
ค่ะ
ไม่อยากจะบอกชื่อก็มีไม่ต้องไปแจ้งชื่อ
ไม่ต้องแจ้งชื่อ
บอกว่าขอตรวจแบบนิรนาม ได้
อ๋อ
ในกรุงเทพก็สภากาชาดก็มีนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ตรงสวนงูนะฮะช่วย
ค่าใช้จ่ายประมาณได้ไหมคะ
ค่าใช้จ่ายนี่
โดยประมาณไม่เกินเท่าไหร่คะ
ไม่ คือพูดง่ายว่ามันแล้วแต่วิธีตรวจ
ค่ะ
ถ้าบางวิธีนี่ก็ประมาณสัก50 ถึง 100 บาท แต่บางวิธีที่รู้ผลเลยเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
พอไปแล้วอีกสักไม่กี่นาทีรู้ผลเนี่ย
ครับ
แพงอาจจะสัก2 3 ถึง 400 บาท
ผมเคยตรวจโรงพยาบาลเอกชนครับ 340 บาท
ครับ
<chuckles>
อาจจะถึง 400บาท
นี่ถือว่าแพงสุด
ค่ะ
แล้วแต่นะถ้าโรงพยาบาลเอกชนก็เขาก็มีค่าจ้างคนด้วยนะแ
ก็ถือว่า 400 บาท
<laughs> ครับครับ
ค่ะ
ต่ถ้าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยจ้างคนเนี่ยรัฐจ่ายค่าจ้างไว้แล้ว
อา
คนเขาไม่คิด
อ๋อ
ก็มีแต่ค่าใช้จ่าย
นะครับเพราะเขาก็มีค่าใช้จ่ายเท่านั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งอาจจะถูกกว่า ใช่ไหม
อืม
ซึ่งแต่อาจจะแล้วแต่ถ้าโรงพยาบาลเอกชนแต่อาจจะใช้ของที่รู้ผลเร็ว
อืม
อ่า
รู้ผลเร็วก็คือภายในไม่กี่นาทีก็รู้ผลแล้ว
ค่ะ
ตรวจเช้ารู้
แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยต้องใช้7 วันให้มา
กลับมาอีกครั้ง
ตามผล ครับ
ครับ
หนึ่ง
ซึ่งอันนั้นจะถูกนะครับ
ครับเพื่อความสบายใจไปตรวจซะนะครับนะฮะ
แต่พูดโรงพยาบาลรัฐก็มีวิธีรู้ผลเร็วนะซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะ100-200นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
Number 5.